ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ฤกษ์สักทีนะครับ วันนี้เรามาตัดหญ้ากัน โดยปกติต้องตัดหญ้าตอนช่วงก่อนฤดูฝน และหลังฤดูฝนนะครับ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะก่อนฤดูฝนก็ตัดหญ้าเขาเสียก่อนเพื่อที่จะให้ช่วงฤดูฝนเนี่ยเขางอกขึ้นมาใหม่ และที่ตัดช่วงหลังฤดูฝนก็เพราะว่าหญ้าเขาก็จะโตขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ตัดออกไป พอไม่มีฝนเขาก็จะโตช้านั่นเอง มีอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือ ตัดหญ้าก่อนที่ดอกเขาจะแก่ หรือดอกเขาจะบาน หรือตัดเขาตอนต้นเล็กๆอะนะ เพราะว่าดอกแก่ๆเนี่ยพอเดี๋ยวเขาร่วงลงดินและได้น้ำนิดหน่อย เขาก็จะโตขึ้นมาอีกไง อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือ ตัดแล้วไม่ต้องกอบโกยทิ้ง ให้มันสุมๆอยู่อย่างนี้แหละ เวลาที่เขาสุมๆอยู่อย่างเงี้ย พื้นดินก็จะไม่โดนแดดใช่ไหมล่ะ พอไม่โดนแดดหญ้าเขาก็จะงอกได้ยากยิ่งขึ้น แล้วยิ่งช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝนเนี่ย ไม่มีฝนตกใช่ไหมล่ะ หรือน้ำปริมาณน้อยเนี่ย หญ้าเขาจะไม่งอกขึ้นมา หรืองอกก็ช้ามาก ก็เรียกได้ว่าตัดตามโอกาสนั่นแหละ ถ้าเป็นไปได้ก็ค่อยทำแบบที่ว่านะ เพราะว่าเราก็คงทนไม่ไหวหรอกถ้าหญ้ามันรกมากๆ เอาเป็นว่าเดือนสองเดือนตัดทีก็ได้นะ แต่ตัดก็เฉพาะตรงช่วงที่จะใช้งานจริงๆ ตรงโซนเนี้ยแทบไม่ได้เดินเลยนะ แต่มันอยู่หน้าบ้านเราอย่างเงี้ยนะ เพราะปกติแล้วก็จะเข้ามาทางหลังบ้านแทนนั่นแหละ โซนหน้าบ้านก็จะมีฝรั่งแดงอโยธยานะ แล้วก็มีดงกล้วยเตี้ยๆ ไม่รู้เรียกว่ากล้วยอะไรเหมือนกัน ส่วนหลังบ้านตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นนักหรอก จะมีก็แต่ต้นฟ้าทลายโจรนั่นแหละ ก็มาตัดมันออกเพราะว่าเขาตายไปแล้วไง แห้งซะหมดแล้ว ก็เลยมาตัดก่อน ก่อนที่ต้นอ่อนเขาจะงอกขึ้นมาใหม่ภายในอีกไม่กี่วันนี่แหละ ตรงนี้เราเรียกว่าโซนหลังบ้านนะ เป็นโซนที่อยู่ทางหลังร้านค้า และเราก็เดินข้ามสะพานตรงมาตรงนี้แหละ ก็จะเข้าออกตรงนี้เป็นประจำทุกวัน แต่โซนหน้าบ้านเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย นอกเสียจากจะเอารถมอเตอร์ไซค์ออกเท่านั้นแหละ ก็ตัดโซนหน้าบ้านให้มันสั้น แล้วก็มาดูหลังบ้านแบบนี้แหละ หลังบ้านเนี่ยก็จะมีไม้ใบใหญ่ๆอะนะ แล้วก็จะมีพวกลูกหม่อน พวกกะเพรา พวกโหระพามันขึ้นบริเวณนี้แหละ ก็เพราะแถวเนี้ยมันจะมีน้ำจากสปริงเกอร์นั่นเอง อยู่ในโซนหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะ